สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเร็วๆนี้เขาจะทำยังไงกับคุณ ขอเช็คพลังงานของเขาที่คุณนึกถึงอยู่ก่อนนะคะวิ คนนี้เป็นคนเซนส์แรงอะเป็นคนแบบความรู้สึกไวเซนส์แรง เอ่อเซนส์ดีมากๆนะคะ เป็นคนรู้ทันคนอื่น แล้วก็ มีความลึกลับซับซ้อน คือเขาอ่ะเป็นคนอ่านยาก แต่เขามักจะอ่านคนอื่นออก ฉลาด ฉลาด แล้วก็คือทั้งฉลาดแบบแบบปกติ แล้วก็มีความฉลาดแกมโกงด้วยนะ คนนี้นะ โอ้ไพ่ใหญ่นะ เอ่อ มีความโดดเด่น มีความ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อไหวพริบปฏิภาณ มีไม่ใช่ไหวพริบสิ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบเป็นความสามารถพิเศษอะค่ะ อืม คือมีอะไรบางอย่างที่โดดเด่นกว่าคนอื่นอะ ความสามารถพิเศษอะไรบางอย่าง เช่น เล่นดนตรีเก่ง เก่งศิลปะ เก่งกีฬา อะไรอย่างเงี้ย เป็นพรสวรรค์ เออ มีพรสวรรค์ส่วนตัว แล้วก็คนเนี้ยมักจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เออ ถ้าเออเรียนมาอย่างหนึ่งแต่ไปได้ดีอีกอย่างหนึ่ง เวลาทำงานจริงๆ อาจจะเป็นงานที่ไม่ตรงสาย อาจจะทำอะไรที่เหมือนแบบ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในแผนหรือเป้าหมายแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย เออทำทำอะไรได้หลายอย่าง เป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมาแบบแบบ คือถ้าพูดแล้วอ่ะ ถ้าพูดแล้วถ้าตัดสินใจแล้วก็คือเด็ดขาด อืม บางครั้ง อาจจะพูดแรง พูดแรง พูดตรง คนฟังอาจจะไม่พอใจบ้าง แต่ ในความคิดเขาคือ ก็มันคือความจริงอะอะไรแบบเนี้ย อืม <laughs> มีเสน่ห์นะคะ คนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบเสน่ห์แบบมีลูกเล่นแพรวๆอาจจะเป็นคนมีมุกสนุกเอ่อคุยสนุกอะไรอย่างเงี้ย เวลาอยู่ใกล้แล้วก็ก็ดูมีสีสันดีคนนี้นะคะ เอาเป็นว่าไม่ว่าเขาจะ หล่อสวยไหมหรือรูปร่างหน้าตาเป็นไงเขาเป็นคนมีเสน่ห์ที่ทำให้คนที่อยู่ใกล้ชิดหรือใครที่ได้รู้จักเขาตกหลุมรักเขาง่ายๆ อืม ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย อืม เหมือนงัดข้อกันอยู่เนาะ คุณกับเขา เอ่อ ดูแบบ ไม่มีใครยอมใครอะ ประมาณว่าอาจจะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูซิมีความรักความชอบกันอยู่ไหมเนี่ย ความสัมพันธ์มันเป็นแบบไม่ผูกมัด ไม่ ยังไม่ผูกมัด ยังไม่มีความ เอ่อ คอมมิตเมนต์ที่ชัดเจน คือยังไม่ได้ตกลงปรงใจอะไรกัน เป็น เป็นความสัมพันธ์แบบ อาจจะเป็นคนคุยอะ ดูดูกันอยู่ แต่เหมือนแบบ เขาก็รู้สึกว่า คุณเริ่มก่อนสิ ให้คุณ คุณ คุณต้องจีบเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณก็รู้สึกว่าเขาต้องจีบคุณ คุณต้องการเอาชนะเขา เขาต้องการเอาชนะคุณ คือไม่มีใครยอมใครอะไรแบบเนี้ย ต่างฝ่ายต่างมีการหยั่งเชิง ดูจิต ดูใจ ดูเชิงกันไปมานะคะ ไม่มีใคร เอ่อ เผยความจริง ไม่มีคนที่แบบ เปิดเผยเต็มที่อ่ะ อืม ต่อให้คุณ คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย คุณก็ คุณก็จีบเขานะ คุณก็ เอ่อ ชอบเขานะ แล้วก็แสดงออกอยู่นะ แต่ว่าคุณก็ยังมี มีเก็บอาการหรือมีหยั่งเชิงอะไรบ้างอ่ะ คือคุณ คุณเองก็ไม่ได้เปิดทั้งหมดอ่ะ อืม นะคะ เขาก็เหมือนกัน อ่ะ แล้วเร็วๆนี้คนคนนี้เขาจะทำยังไงกับคุณคะ Nine of Wands Two of Swords เขายังดึงเชิงคุณอยู่นะ เขาจะยังดึงเชิงคุณอยู่ แล้วก็อาจจะทำอะไรที่ ที่ทำเหมือนกับว่า เอ่อ มีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณ กระตุ้นให้คุณต้อง ต้องคิดหรือต้องตัดสินใจอ่ะ เช่น ถ้าเขา เขาอยากรู้ว่าคุณชอบเขาไหม เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ให้คุณต้องเผยไต๋ออกมา เออ หรือถ้าเขาอยากให้คุณจีบเขา อยากให้คุณลุกเขามากกว่านี้ หรืออยากให้คุณแบบแสดงความรักอะไรเขามาก คือเขาต้องทำอะไรบางอย่างอะค่ะ ที่มันจะไปกระตุ้นคุณ หรืออาจจะเป็นคำพูด หรืออะไรอย่างเงี้ย บางอย่างที่ ที่ทำให้คุณแบบรู้สึกว่า ฉันจะยังไงดี คือ คือทำให้คุณร้อนรนน่ะ ทำให้คุณรู้สึกแบบร้อนรนกระวนกระวาย แล้วจะตัดสินใจยังไงดี จะ จะอยู่หรือจะไป จะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย คือคุณต้องคิดหนักคิดมาก ระวังให้ดีนะ บางคนเขาจะมีการแบบ แกล้งหายไป หรือว่าทำเป็นเมิน ทำเป็นไม่สนใจคุณ ถอยออกมา อยู่ๆหาย อยู่ อยู่ๆแบบหายไปเลย ไลน์ไม่ตอบ โทรหาไม่รับ ติดต่อไม่ได้ ทำตัวแบบ เหมือนแบบหายเข้ากลีบเมฆอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ แล้วเดี๋ยวจู่ๆเขาก็จะกลับมา เหมือนแกล้งอ่ะ เหมือนแกล้งๆเล่นๆอ่ะ คือไม่ได้มีอะไรนะคะ ไม่ได้มี เอ่อ ไม่ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ ที่ทำให้ให้เขาต้องโกรธหรือต้องงอนอะไรแบบนั้นน่ะ แต่ที่เขาหายไปมันเหมือนเป็นการแกล้งคุณเพื่ออย่างที่บอกตั้งแต่แรกเหมือนเขาอยากจะกระตุ้นคุณน่ะ อยากอยากรู้สึกสำคัญมากกว่านี้ <laughs> อยากให้คุณร้อนรนน่ะเนี่ย <laughs> แล้วหลังจากที่คุณร้อนรนแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมานะพอกลับมาก็ทำตัวปกติร่าเริง ทำเหมือนแบบเออก็ไม่มีอะไรก็ ชิวๆอ่ะฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเขาจะเอาไงกับคุณเขาจะเอาไงกับคุณ เขาเองก็รักก็ชอบคุณนะแต่ทำทำไมเรารู้สึกเหมือนคนคนนี้เหมือนเด็ก เหมือนเด็กที่แบบ เวลาเวลาชอบใครอะ นึกออกไหมเด็กอะเวลาชอบใครจะชอบแกล้งคนนั้นอะ มีความซาดิสนิดๆคือ เหมือนเด็กที่ แสดงความรักไม่เป็นแล้วชอบใครก็จะชอบแกล้งคนนั้นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่มันคือความชอบ เพราะฉันชอบคนคนนี้ฉันก็เลยต้องเข้าใกล้เข้าหาคนคนนี้ด้วยวิธีการแกล้งเขาจะรู้สึกยังไงเขาอาจจะร้องไห้เขาอาจจะงอแงเขาอาจจะแบบว่าเออ เกลียดขี้หน้าไปแต่ว่าก็เหมือนแบบมีความสุขอะแบบเด็กอย่างเงี้ยเหมือนเขามีความคิดแบบนั้นอะ แต่เขาถามว่าพอถามว่าเขาต้องต้องการอะไรกับคุณหรือว่าแบบเขาจะทำยังไง เขาต้องการอะไรอยากได้อะไรหรือหรือคิดจะทำยังไงก็คือเขาก็อยากได้ความรักจากคุณน่ะเขาก็อยากเป็นคนรักนะดูแล้วอยากเป็นคนรักแต่เหมือนอยากจะอยู่เหนือคุณอยากจะชนะคุณอยากมีความรู้สึกว่า คุณ คุณเห็นว่าเขาสำคัญคุณรักเขาคุณทุ่มเทให้เขาคืออยากเป็นคนที่ เอ่อคุมเกมว่าอย่างนั้นเถอะ ไม่อยากรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเป็นฝ่ายตามไม่อยากรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองต้องแบบ ง้อหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเป็นความรู้สึกลึกๆของเขาอะนะ แล้วเขาเองอะก็ไม่ได้ เอ่อถ้าคุณกำลังอยู่ในเกมของเขาคุณรู้ไว้เลยว่า ถ้าเขาแบบมีอาการ มีอาการผีเข้าผีออก บางครั้งทำเป็นไม่สนใจคุณทำเป็นหายไปอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแค่เกมของเขาอะค่ะมันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ความจริงอะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเพราะว่าถ้าสมมุติคุณจะหายไปจริงๆเขาจะทำอะไรบางอย่างให้คุณให้คุณกลับมา จะมีการดึงคุณกลับมา ไม่ปล่อยไปง่ายๆอะไม่ปล่อยให้คุณหลุดไปง่ายๆ เอ่อ แต่เราก็ไม่แนะนำให้ต่างคนต่างเล่นเกมนะ คือมันจะยืดยาวยืดเยื้อ คือถ้าคุณไม่ไม่ไม่มายไม่อะไรมากมายเนี่ย ก็ ก็ยอมยอมเขาไปได้แกล้งแกล้งยอมไปก็ได้นะ เพราะเอาจริงๆเขาเองก็ไม่ได้มีพิษภัยอะไรหรอก มันเหมือนแบบอย่างที่เราบอกค่ะ เหมือนเด็กอะ เหมือนเด็กที่ไม่รู้จักโต เหมือนเด็กที่แบบว่าอะชอบใครก็แกล้งคนนั้นแค่นั้นเอง คือในเมื่อเขาเป็นแบบนี้ แล้วถ้าคุณจะจะเล่นเกมกับเขาแบบว่าโอเคแกล้งมาฉันแกล้งกลับ เธอไม่ทำเป็นไม่สนใจฉัน ฉันก็จะทำเป็นไม่สนใจเธออย่างเงี้ย มันจะยืดยาวยืดเยื้อ แล้วก็แทนที่มันจะได้แบบลงเอยจะได้รักกันดีๆ มันมันก็จะ ไม่เป็นแบบนั้นอะมันก็จะกลายเป็นแบบคู่กัด หรือบางทีมันอาจจะแย่ไปกว่านั้นก็คือเขาอาจจะเข้าใจคุณผิด คิดว่าเอ้าคุณก็ไม่สนใจเขาจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยอาจจะถอดใจก็ได้ อาจจะแบบว่าอะถ้าเธอไม่สนใจฉันงั้นก็ไม่เป็นไร คือมันเหมือนเป็นการลองใจด้วยนะเขาอะเขาเหมือนแบบอยากมั่นใจอยากชัวร์มากกว่านี้ว่าคุณเออคิดยังไงรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ถ้าต่างคนต่างแบบยึกยึกยักยักมีเกมกันทั้งคู่ โอ้ยยาว แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าแบบแล้วเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่เราจะได้มีความรักดีๆ ก็นั่นแหละก็อย่าไปเล่นเกมกับเขา ก็แค่เอ่อยอมยอมแกล้งแกล้งยอมเขาไปหน่อยก็ได้นะ ถ้าคุณไม่ติดอะไรนะ ถ้าคุณเองก็ไม่ได้แบบว่า ฉันก็ต้องชนะเหมือนกัน ฉันก็ต้องเป็นคนคุมเกมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย บางทีลองคิดในทางกลับกัน คือคุณรู้ว่าเขาเป็นแบบนี้แล้วคุณแกล้งยอมเขา นั่นคือจริงๆคุณก็ชนะนะ เพราะว่าจริงๆคุณน่ะรู้ทันเขาไง เขาต่างหากที่ไม่รู้ทันคุณ เขาคิดว่าเออคุณคุณยอมเขาจริงๆแต่จริงๆไม่ใช่อย่างเงี้ยเข้าใจไหม คนที่คุมเกมจริงๆคือคุณต่างหาก <laughs> อ่ะ ก็ลองคิดดูนะ ถ้าคุณชอบเขานะคะ แต่ถ้าคุณแบบรู้สึกไม่โอเคกับคนแบบนี้ไม่ไม่เอาละอย่างเงี้ยตัดใจก็ ก็ได้เหมือนกัน อืม ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณอ่ะดูไพ่ <laughs> เขามีความคาดหวังเขาแบบเล่นเกมกับคุณเท่านั้นเองนะคะ เอ่อ ทีนี้ เดี๋ยวนะ แต่มันมีมันมีบางอย่าง มันมีบางพลังงานบอกว่าบางคนเนี่ย เขามาเพื่อเช็คเรตติ้ง มีบางคนแบบ อันนี้อันนี้คุณต้องดูดีๆนะ คือ ใช่เขาต้องการความรักจากคุณ เขาต้องการให้คุณมารักมาชอบเขา แต่ว่า มันจะมีบางคนที่เหมือนกับว่า เอ่อ ต้องการ ต้องการความสัมพันธ์ดีๆจริงๆ แต่บางคนก็อาจจะมาในลักษณะที่ว่า เหมือนเช็คเรตติ้งตัวเองอะ อยากให้มีคนรักคนชอบเยอะๆ ชอบที่มีคนรัก ชอบที่มีคนชอบรู้สึกชนะ อืม หรือบางคนหนักกว่านั้นก็คือเขาเองอาจจะไม่โสด เขาอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้ว แต่ว่าก็ยังต้องการคุณอีกอย่างเงี้ย เรื่องที่แท้จริงก็คือเขาต้องการคุณแน่นอน เขาชอบคุณแน่นอน แต่เรื่องที่ไม่จริงคือ เอ่อ ต้องการ ต้องการมีความรักแบบ จริงจัง จริงใจ แต่บางคนน่ะเขาก็อาจจะ เอ่อ รักคุณจริงๆ แต่ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย เรา เรามองว่ามันมี มันมีทรายบางอย่าง มันมี red flag บางอย่างนะคะ คือบางคน บางคนอาจจะแค่ต้องการเอาชนะ บางคนอาจจะแค่ต้องการแบบ เอ่อ เหมือน เหมือนเก็บแต้ม เออ ใช้คำนี้ก็ได้ เก็บแต้ม รู้สึกภูมิใจที่มีคนมารักมาชอบเยอะๆ แล้วคุณเองก็เป็นเหยื่อของเขา เป็นเป้าหมายของเขาที่เขาหมายหัวเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบเออ คนเนี้ย ฉันอยากได้คนนี้ แต่อยากได้ อยากได้จริงๆ แต่เขาไม่ได้คิดที่จะให้ความรักกับคุณ เขาแค่ต้องการให้คุณรักเขา อ่ะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าคนนี้จริงจังจริงใจไหม มันก็มีนะ มันก็มีบางพลังงานที่ ที่รู้สึกว่า เออ ก็จริงจัง แต่บางพลังงานก็เหมือนแบบเช็คเรตติ้งจริงๆนั่นแหละนะคะ อันเนี้ยดูเอาเอง ดูเอาเอง เช็คเอาเองนะคะ ค่อยๆดูไป อืม และถ้ากรณีที่เขามีแฟนอยู่แล้ว แล้วคุณรู้อยู่แก่ใจอ่ะ อันนี้ขอเตือนว่าให้ถอยมา เพราะเขา เพราะเขาก็ไม่ ไม่ได้คิดจะจริงจัง เพราะเขาแค่แบบว่าต้องการ เอ่อ เขาต้องการเทคจากคุณอ่ะ เขาต้องการรับจากคุณ แต่เขาจะไม่ให้คุณ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ